สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม YouTube นะคะของทิพวรหงลี่นะคะ วันนี้นะคะทิพวรจะมาแบ่งปันวิชาการทำธุรกิจระบบตัวแทนตอนที่ 3 นะคะ วันนี้ตอนที่ 3 เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ 3 ทักษะของการที่เราจำเป็นต้องพัฒนาตนเองนะคะ วันนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจเราต้องมีทักษะด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นประสบความสำเร็จ เรามาดูนะคะว่า 3 ทักษะนั้นมีอะไรบ้าง แต่อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปกติแล้วช่องทางการค้าขายหลักของโลกก็จะมีอยู่ 4 แบบ 4 ช่องทางก็คือ 1 ขายปลีก คือทำงานคนเดียว 2 ขายตรง คือทำงานคนเดียวเช่นเดียวกัน 3 ตลาดหลายชั้น หรือการตลาด MLM คือการมีคนทำงานให้มีระบบทำงานช่วยนะคะ 4 คือการตลาดออนไลน์ คือการทำงานด้วยโพสต์คอนเทนต์ โพสต์คลิปต่างๆ ให้คนตัดสินใจสั่งซื้อหรือตัดสินใจใช้บริการธุรกิจกิจการของเรานะคะ ซึ่งเรามาดูทักษะ 3 ทักษะที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาตนเองนะคะ ประกอบด้วย 1 Copywriting คือการเขียนโฆษณาให้โดนใจคน อันนี้แน่นอนค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีทักษะในการทำการตลาดออนไลน์ เราต้องเขียนโฆษณาให้โดนใจคน ให้คนอยากจะมาซื้อสินค้าของเรานะคะ อยากที่จะมาใช้บริการของเรานะคะ เราจะพูดยังไง ซึ่งเราต้องมีทักษะด้วย เราต้องไปเรียนรู้ด้วยนะคะ เอ๊ะ ทำไมเขาโพสต์คลิปยังไง เขาโพสต์ข้อความยังไง ถึงมีคนไปซื้อสินค้าของเขานะคะ เราต้องไปเรียนรู้ไปศึกษานะคะ ข้อที่ 2 ก็คือทักษะที่ 2 คือ closing นะคะ closing คือการปิดการขายที่ทรงพลัง เช่น ปิดด้วยวิดีโอ ปิดด้วยโทรศัพท์ แชทออนไลน์ เป็นสคริปต์พูดที่ทรงพลัง ตอบคำถาม ตอบข้อสงสัย ฝึกการพูดปิดการขาย ตรงนี้สำคัญมากนะคะ คือมีคนจะมาซื้อสินค้าของเราแล้ว แต่เราไม่รู้จะพูดยังไงในการปิดการขาย ไม่ได้นะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ลูกค้ามาหาเราแล้วสุดท้ายเราปิดการขายไม่เป็น เท่ากับเราเสียลูกค้าทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การขยายธุรกิจมันจะโตได้ ต้องใช้การตลาดออนไลน์ช่วย เช่นการสอนวิชาระบบความสำเร็จในแต่ละสาขาอาชีพ มีทักษะระดับสูงนะคะ และมีระบบช่วย High Income Skill คือเป็นทักษะที่จะไปช่วยผู้คนต่างๆในแต่ละสาขาอาชีพด้วย ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครอยากจะมาดูคลิปของเรานะคะ ไม่มีใครอยากจะมาซื้อสินค้าหรือบริการของเรานะคะ ตรงนี้สำคัญมากเป็นอีกหนึ่งทักษะที่เราจะต้องมีต้องเรียนรู้นะคะ ต่อมาทักษะที่ 3 ก็คือทักษะในการลงทุนนะคะ ทักษะนี้จะทำให้ท่านได้ผลตอบแทนสูง เช่นโปรโมทสินค้าให้เป็น กรณีมีสินค้า 2 ตัว ราคาที่ต่ำกว่ากับราคาที่สูงกว่า เราต้องเลือกสินค้าที่มีราคาสูงกว่า เลือกมาเพียงตัวเดียวและใช้สินค้าต่อชิ้นกำไรเท่าไหร่ โดยใช้ทักษะปิดการขายเห็นไหมคะ ทั้ง 3 ทักษะนี้จะมีความเชื่อมโยงกัน ต้องใช้ตลอดควบคู่กันตลอดนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกค้าเข้ามาถามเราแล้ว เราจะพูดยังไงเพื่อปิดการขายให้กับลูกค้า สามารถโอนเงินจ่ายเงินให้กับเรา ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปในสื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ